สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่องสร้างรายได้จากเกมนะฮะวันนี้ มีเพื่อนๆหลายท่านนะฮะถามเข้ามานะฮะบอกว่าเล่นตามเค้าไพ่ดีหรือไม่นะฮะผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าตามเค้าไพ่ถ้าอย่างนี้นะฮะคือเค้าไพ่มังกรนะห้องนี้นะฮะเพื่อนๆดูดีๆนะฮะคือเค้าไพ่มังกรออกเยอะมากนะฮะก็คือมังกรสีน้ำเงินนะฮะโอเคคลิกเข้าไปเลยดีกว่านะฮะถ้าเค้าไพ่มีจริงนะฮะ นี่นะฮะเห็นไหมฮะ ทุกๆขีดของสีน้ำเงินนะฮะจะมีการออกซ้ำของฝั่ง player นะฮะ ก็คือการ มังกรคืออะไรนะฮะก็คือการออกติดๆกันนะฮะก็คือมังกรนะฮะถ้าเพื่อนๆไปจับจุดถูก ชนะในมังกรนะฮะ ข้อดีของมันก็คือเราก็จะชนะรัวนะฮะแต่ถ้ามันเป็นกลโกงของเราล่ะใช่ไหมฮะเพื่อนๆต้องคิดตรงนี้ด้วยนะฮะถามว่าเล่นตามเค้าไพ่ดีหรือไม่นะฮะผมตอบไว้เลยว่าโอเคดีจริงนะฮะถ้า เราจับจังหวะถูกนะฮะเห็นไหมฮะตอนนี้เปลี่ยนมาหมดแล้วนะฮะ ก็ มันจะเป็น2ตัดของฝั่งแดงนะฮะถ้าเกมนี้ออกที่น้ำเงินจริงนะฮะ โอเคสักครู่นะครับผมลืมเอาเงินเข้ามานะฮะตอนนี้เงินเหลืออยู่0 บาท เดี๋ยวขอทำการโอนเงินเข้ามาก่อนนะฮะ เข้าที่ฝากเงินนะฮะ แล้วก็เข้าที่ย้ายเงินนะฮะ กระเป๋าหลักของผมมี 1,600 บาทนะฮะย้ายมาที่ SA Gaming นะฮะ SA อยู่ตรงนี้นะฮะเอาเข้ามา 10,000 บาทพอนะ กดโอนเงินนะฮะ โอเคมาดูนะครับ โอเคเงินเข้ามาแล้วนะฮะ มาดูนะเกมนี้อย่างที่ผมบอกหรือไม่นะฮะโอเคนี่ฮะยังอยู่ในเค้าไพ่เดิมอยู่นะฮะถ้าเกมนี้มันจะเป็นน้ำเงินนะฮะผมจะลงตาละ100เลยนะฮะ100นะฮะ ถามว่าดีจริงหรือไม่เล่นตามเค้าไพ่เทคนิคการตามเค้าไพ่เนี่ยผมว่าดีจริง แต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะฮะให้เพื่อนๆมีการทบไม้ด้วยนะมันจะดีมากกว่านะฮะก็คือ ไม้1ลง100ไม้ที่2ให้เพื่อนๆลงแบบทบคูณ2ไปเรื่อยๆนะฮะลงแบบไม่มีคอมมิชชั่นก็ได้นะฮะเพราะว่าทางฝั่ง banker เวลาเราไปทบ banker เราจะได้ไม่ต้องเสียค่าตง 0.95 นะฮะก็คือการอัตราการจ่ายของมันนะฮะมันจะจ่าย1จ่าย1เลยนะฮะ มาดูนะครับว่า เทคนิคตามเค้าไพ่มันดีจริงหรือไม่นะฮะเกมนี้มันต้องออกสีน้ำเงินนะฮะโอเค7แต้มนะฮะ 8 แต้มนะฮะโอเคเรียบร้อยนะฮะเราทำการกินเลยนะฮะก็ถือว่ายังใช้เค้าไพ่เทคนิคตามเค้าไพ่ได้นะฮะ ก็ ถ้าให้ดีกว่านั้นนะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะฮะว่ามีวิธีการเดินเงินวิธีการแก้เกมด้วยนะยิ่งดีมากนะฮะโอเคมาดูครับเกมนี้มันก็ถ้าตามเค้าไพ่นะฮะ มีแค่2จุดเท่านั้นนะฮะที่เป็นฝั่งสีน้ำเงินไม่ออก มังกรนะฮะมาดูฝั่ง ครั้งนี้นะฮะจะออกมังกรหรือไม่นะฮะวิธีการดูเค้าไพ่นะฮะเพื่อนๆหลายท่านอาจจะจับจุดเค้าไพ่ถูกนะฮะ บางคนอาจจะ ไม่ชำนาญในการจับจุดเค้าไพ่นะฮะก็ให้ไปมั่วได้นะเห็นไหมฮะเพื่อนๆนี่นะฮะข้อดีของการเล่นตามเค้าไพ่นะฮะตอนนี้กำไรเรามา200บาทแล้วนะฮะทุนเรามี100บาทนะฮะ เราก็สามารถทำกำไรแบบง่ายๆนะเอา 10% พอ 10,000 บาทเอา 10% ก็คือ 1,000 บาทเท่านั้นพอนะฮะ หรือเพื่อนๆจะใส่ตาละ500ได้นะฮะข้อดีของการใส่ตาละ500ถ้าเราชนะในเกมนี้เราจะได้กำไร500บาทเต็มๆนะฮะแต่ข้อเสียของมันก็คือคำนวณทุนของเพื่อนให้ดีนะฮะ เพื่อนๆมีทุนแค่1บาท 10,000 บาทนะฮะ เพื่อนๆลงตาแรก500บาทถ้าเพื่อนๆแพ้ในเกมนี้นะฮะเพื่อนๆจะลงทบ คูณ2ก็คือจะหนักไปเรื่อยๆในเกมหน้านะฮะต้องดูในจุดนี้ให้ดีนะฮะจับเค้าไพ่ให้ดีนะฮะ7แต้มนะฮะเห็นไหมเกมนี้เราจะแพ้ทันทีเลยนะฮะแพ้ไม่พอนะฮะเราเกมนี้เราต้องทบที่ 1,000 บาทด้วยนะฮะ เพราะว่าเกมแรกเรา ถ้าดูเค้าไพ่นะฮะ ผมว่า น่าจะเป็นฝั่ง banker นะฮะ ก็ให้เพื่อนๆคลิกที่ไม่มีคอมมิชชั่นนะฮะทาง banker ก็จะลง1จ่าย1เลยนะฮะเราจะลงที่ banker นะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่ไม่อยากไปเสีย ค่าตรงให้กับทางเว็บนะฮะ ก็ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงไม่มีคอมมิชชั่นตัวนี้นะฮะทาง banker ก็จะลง1จ่าย1นะฮะ โอเคมาดูครับ จะเป็นตามเค้าไพ่จริงหรือไม่นะฮะดูเค้าไพ่ตรงนี้นะฮะ ดูนะฮะเขา3แต้มนะฮะ เราเป็นเท่าไหร่นะฮะเรา12ใบนะฮะ จั่วคนละทีนะฮะโอเคเสมอนะฮะไม่เป็นไรเกมนี้ถือว่าเสมอก็ ไม่ได้ไม่เสียนะฮะก็ลงที่เดิมได้นะฮะ เพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามในการลงทุนทางนี้นะฮะก็สามารถ พิมพ์เข้ามาใต้ล่างคลิปได้นะฮะเดี๋ยวผมจะช่วยตอบคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามานะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากคำถามที่ มีความเป็นส่วนตัวมากนะฮะก็สามารถเข้ามาคลิกลิงก์ LINE ของช่องสร้างรายได้จากเกมได้นะฮะเดี๋ยวก็ add เข้ามานะฮะเดี๋ยวผมจะ ช่วยตอบคำถามเพื่อนๆหลายๆท่านนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะฮะช่วยขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะเพราะว่าผมลงคลิปวันเว้นวันเลยนะฮะลงคลิปบ่อยมากนะฮะ ก็อยากให้เพื่อนๆให้กำลังใจนะฮะในการทำคลิปดีๆนะฮะตอนนี้เรามันจะเป็นมังกรสีน้ำเงินซะมากกว่านะฮะ ผมว่าตามเค้าไพ่จริงๆนะฮะน่าจะเป็นปิงปองแล้วนะฮะครั้งนี้ผมจะลงที่แดงนะฮะก็คือ 2,000 บาท เดี๋ยวผมจะไปปรับเปลี่ยน limit สักครู่นะฮะเพราะว่า limit โอเคถึง 1,000 บาทเท่านั้นนะฮะเมื่อกี้ โอเค 2,000 นะฮะกดยืนยันนะฮะเพื่อนๆสามารถปรับ limit ตรงนี้ได้เลยนะฮะเห็นไหมฮะ 1,000 บาท 10 บาทจนถึง 1,000 บาทนะฮะ limit ที่ 2 ก็คือ 50 บาทจนถึง 5,000 บาทนะฮะ limit ที่ 3 ก็คือ500 บาทจนถึง 10K นะฮะก็ถือว่า เยอะพอสมควรนะฮะ มาดูนะครับ นี่นะฮะมันจะเป็นเค้าไพ่ปิงปองหรือไม่นะฮะ เห็นไหมฮะเรียบร้อยนะฮะขอไม่จั่ว7มาจบเลยนะฮะเราก็จะชนะในเกมนี้ทันทีนะฮะเห็นไหมฮะจั่ว1มานะฮะแล้วก็มันจะออกปิงปองจริงด้วยนะฮะเพื่อนๆท่านใดที่เดาทางเค้าไพ่ถูกนะฮะ มีประสบการณ์ในการเล่นนะฮะก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้นะฮะ ก็คือ นี่นะฮะมันจะเป็นปิงปองแล้วนะฮะเพราะว่าผมสังเกต ทุกการเล่นนะฮะห้องไหนที่เป็นมังกรเนี่ย มันจะจบลงท้ายด้วยปิงปองตลอดนะฮะแทบจะ 80-90% เลยก็ว่าได้นะฮะหรือว่าเริ่มต้นเป็นปิงปองนะฮะส่วนท้ายๆขอนนะฮะ ขอนก็คือไพ่นี้นะส่วนท้ายๆขอนก็คือจะเป็นมังกรยาวเลยนะฮะก็แล้วแต่ความชำนาญของเพื่อนๆด้วยนะฮะ โอเคครับโจ2มานะฮะ ปิงปองหรือไม่โอเค เกมนี้เราแพ้ไปนะฮะก็ถือว่าได้กำไรมา200 บาทนะฮะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะก็ถือว่าพอแล้วนะฮะ เหมือนกับที่ผมได้สอนหลายๆคลิปนะฮะว่ากำไร100 200นั่นคือกำไรนะฮะเพื่อนๆอย่าหมิ่นเงินน้อยนะฮะ200รวมกัน10ครั้งก็คือ 2,000 นะฮะ 2,000 รวมกัน10ครั้งก็คือ 20,000 นะฮะเพื่อนๆอย่าหมิ่นเงินน้อยนะฮะได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะฮะขอไม่เสียเป็นพอนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะเอาเทคนิคไหนมานำเสนอเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ